สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะนักลงทุนนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ พิเศษบาคาร่าเช่นเคยนะครับผม เรามีเงินทุนอยู่ 5,000 บาทนะเรามารอดูเลยรอบนี้ไป banker แน่นอนฮะ กดไปก่อนเลยนะผม ปึ๊บ ส่งตึกแน่นอนนะผมดูจากทรงแล้วนะฮะ3แถวติดแน่นอน ถ้ารอบนี้ออก banker นะผมรอบต่อไปออก player 100% นะ ปึ๊บ6แต้ม player ได้อยู่ โอเค สูงสูงไว้ รับตังค์นะฮะ ไม้แรกบวกมาแล้วนะผมไม้แรกบวกมาแล้ว ลุยไม้ต่อไปกันต่อเลย ไม้นี้ไป player จัดไป ไพ่มั่นใจนะผมไพ่มั่นใจดูง่ายๆเลยผม ปิงปลองแน่นอนนะไม่น่าแถวยาวครับผมไม่น่าแถวยาว ถ้ารอบนี้ออก banker นะตาต่อไปไป player 2ตาติดนะฮะ ดูนะผม ดูไว้ก่อนนะว่าจะออกหรือเปล่านะฮะ เราดูไว้ก่อนเลยแต่ผมว่าน่าจะมานะฮะคนส่วนใหญ่ไป banker นะแต่เรามา player ปึ๊บมาป๊อกแปดแล้วนะฮะ5แต้มรับเงินนะผม นะฮะกด player ต่อเลยนะผม กด player ต่อเลย เข้า2ไม้ติดแล้วนะฮะ รอบนี้ออก player นะผมต่อไปไป banker 2ตาติดนะฮะ และตามด้วย player 2ตาติดนะ ผมดูยังไงนะผมดูจากทรงไพ่เลยนะฮะ ดูจากทรงไพ่ตามนี้เลยนะผมไปดูหลายคลิปนะผมมีวิธีสอนอยู่นะ สอนวิธีการวิเคราะห์นะผมมีคลิปอยู่นะ ดูไพ่กันก่อนเลย ไป banker อีกแล้วนะคนส่วนใหญ่เรามา player ปึ๊บนะป๊อกเก้าเห็นไหม นิ่มๆนะฮะนิ่มๆบวกมาแล้วนะครับผม 25,000 บาท รอบนี้ไป banker 2ตาติดเลยนะฮะ แต่รอบนี้โอกาสที่จะเป็น player ก็มีนะฮะ player จะมาคั่นกลางหรือเปล่านะผมถ้า player มาคั่นกลางรอบหน้า banker แน่นอน แต่ถ้ารอบนี้ banker รอบหน้าก็ banker นะ อยู่ที่รอบนี้ไพ่มันจะตัดกันหรือเปล่านะฮะ วิเคราะห์ง่ายๆเลยนะผม รอบนี้เหมือนจะออก player นะผมดูทรง กลัวมันตัดนะฮะ5แต้มสบายละ เรา6แต้มสูงไป โอ้โหเย็ดเป็ด ยังได้เรานะไม่เป็นไร รอบนี้ไป banker ต่อเลยนะฮะ 100% รอบนี้ผมมั่นใจเลย มั่นใจเลยว่ายังไงก็ออกนะป๊อกไปหน่อย แทงคู่กันไว้ล้าน เล่นคู่นะครับผมกับเล่นไพ่ป๊อกดีนะผมบอกเลยผมแนะนำเลย ว่าดีนะผมถ้าออกมานะคุ้มมากๆนะผมคุ้มมากๆ